อืม
อืมหน้าตาแกปลื้มปิติมากเลย ว้าวเป็นไง
อร่อยมาก อู้
โอ้
ให้อารมณ์เกาหลีแต่ว่าเปรี้ยวจัง
<chuckles>
ดีจ้า
นี่จ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมากินแหลกแดกยับกับงานเกษตรแฟร์ปี สองห้าหกห้า กันค่ะ
โอ
นี่
้
คือของกินคือเพียบเลยเรามาประมาณบ่ายโมงเนาะ
ใช
คือค่นจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าตอนเย็นนะคะเขาเห็นร้านนึงอยู่ข้างหน้าเราเลยมี corn dog มีโอเด้งอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
โอ
ไป้กินกัน
กินอะไร
กินราดหน้า
อ้าว <giggles>
ไปกินโอเด้งกัน
ไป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 
เอาโอเด้งไม้หนึ่งค่ะเราเอารถเข็นมาด้วยนะวันนี้
นี่บอกเลยวันนี้มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์เต็มเลยดูดินู่นก็รถเข็นนั่นก็รถเข็น
คนใช้รถเข็นเยอะมากงั้นเอาเป็นมันมีทั้งไส้กรอกซูชิในอันเดียวกันอ๋อได้ค่ะ
<giggles>
เป็น corn dog ทุกคนเหมือนที่เราเคยทำนั่นแหละเนาะเปิดมาก็คือกินเลย
<chuckles> หิวจัดหิวจัด
ใช่ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน
โห
นี่น่ารัก
นั่นไงนั่นไง โอ
โยโย่เลยปะทุกคน
้ ไหนอันนั้นคืออะไรนะที่มึงซื้อไปเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
พี่ตังมัวแต่ถ่ายอินเสิร์ตอยู่อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งทุกคนมันคือเห็นชิ้นไหม
โอ้โหโคตร
ก็คือทั้งตัวเลย
โคตรดีอ่ะร้านขายของโคตรเยอะเลย
ใช่ สาหร่ายพวงองุ่น
อุ้ยเอาเหรอ
ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าทุกคน
<chuckles> ต่อจากร้านเมื่อกี้ก็มาร้านนี้ต่อเลยเหรอเนี่ย
มันอยู่ข้างกันเลยทุกคน
เออนี่ยังเดินไม่ทันไรนี่จะซื้อของเอาซื้อเอาแล้วเนี่ย
เอาไซส์ไหนดีทุกคนมีห้าสิบเจ็ดสิบหนึ่งร้อย
เอาสักห้าสิบว่าซื้ออะไรอีก
ถ้าการตลาดเลือกได้เลยทุกคน
เก้าสิบเก้าบาทเขาบอกอย่างนี้เลือกได้ทั้งร้านเลยใช่
จริงเหรอ signature เกษตรแฟร์เนาะพอมันเลือกได้ทั้งร้านก็เลือกไม่ถูกเลย
เฮ้ย
อันนี้ไหม
เออเอานี้เอานี้
เป็นสีชมพูเนาะนี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นบูฮาวายฟลามิงโก้
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
น่ารัก ทุกคนดูดิ
โห ครับ
ก็เอาใส่ไว้อย่างนี้เลย
โคตรเกะกะ <chuckles> เฮ้ย
ทุกคนดูนี่นะ
โอ้ยพาน้องมาเที่ยว
นี่พาน้องลงคลองเลย
เออว่ะมันพอดีเลยนะเนี่ย
ปล่อยไปเลยเราเลือกมาตัวใหญ่ไปปะ
นี่ไงก็พอกินเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยตรงนี้เลยน้องซัน
นี่ทุกคนอันนี้เป็น corn dog
อ่าดูดูครับดู
อู้ อืม
อืมเป็นไงครับ
คลิปมันไม่ยืดแล้วสิ
เอาเหรอโอ้โห
อืม
อืมก็พอให้ได้ยืดบ้างอะไรอย่างนี้ไง
ได้อยู่นะแต่แป้งนุ่มมากพี่ตัง
อืม
อู้ยืดยืด
โอ้ยซื้อหมดแล้ว
อ้าว
ไม่หมดเลยอ่ะ
อืมไส้กรอกแล้ว
โอ้
อันนี้เป็นโอเด้งราดซอสต๊อกเนาะเป็นแบบแผ่นปลาอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้โหมีน้ำไหลออก้มาด้วย
โอ น้ำไหลน้ำไหล
จุบจุบจุบ
อืมโอ้ เด้งมากอร่อยอ๋อ
อ๋อ <chuckles> แกจะกินทั้งอันอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
อื
เป็นซอสตอกทุกคนพริกเกาหลีอะไรอย่างนั้นเลย
ม
อืม อืมเกี๊ยวกุ้ง
โอ้ย
ชิ้นแบบเท่าแก้มเขาเลยอ่ะ อือนี่ กุ้งกับหมูนั่นเอง
โอ้
เต็มคำมากขอจุ่มซีฟู้ดหน่อย <laughs> อืมอืม
หน้าตาแกปลื้มปิติมากเลย
น้ำจิ้มดีอ่ะให้ตังชิม ทั้งคำเลย
อืม
เขาชอบอ่ะดูดิ อืม
<laughs>
กุ้งออกมาแล้ว <laughs> แดดเริ่มส่องแล้วทุกคน
โอ้ยแสบตา
ไม่ตายดีแน่นอนคนแบบนี้
<laughs> ไม่หมายถึงว่าผิวแกแสงพอส่องปุ๊บโอ้โหขาวแสบตามากเลย
เก็บเชื่อมโยงได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้สามร้อย
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกค่ะทุกคนขอลองชิมเลยนะทุกคน
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เป็นจิ้มหวานป่ะเนี่ย
แมนบ่
มันเป็นจิ้มหวาน
เอ้ามันบ่เผ็ดมันบ่เปรี้ยวบ่
มันบอกเป็นซีฟู้ด
ข่อยต้องซิมเลยข่อยต้องซิม
มันไม่เป็นซีฟู้ดอะทุกคนมันเป็นจิ้มหวานถือว่าได้อยู่
เออว่ะ อืมอืมอืม
อืมไปไปกันต่อเลยไหม
ได้เลยได้เลยนี่เป็นไง
ทุกคนมันพอดีเป๊ะเลยนะเว้ย
เออว่ะ
แบบว่าแบบความกว้างยาวอะไรเงี้ย
มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ไปดูดิตลกอ่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เรามาซื้อเป็นหมึกโวยวายราดซีฟู้ด เดี๋ยวเราค่อยไปกินกันเนาะ อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะทุกคน ไซส์ S ห้าสิบบาท ทุกคนของถวายอีเจ๊ นี่ไงเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อน้ำใหม่แล้วก็มาเป็นตรงนี้
เติมเชื้อเพลิงให้มันใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ เป็นที่วางแก้วไง อันนี้เป็น
มันอยู่ที่ร้านไหนเนี่ย
เมนูแซ่บค่ะทุกคน ดูพริกซะก่อน
แกจะกินได้นะเนี่ยโอ้โห
นี่ทุกคน เราสั่งมาทั้งหมดเป็นสามกล่องหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้มีเป็นกุ้งปลาร้าแล้วก็เป็นปลาหมึกปลาร้านะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย แซลมอนดองซีอิ๊ว
โอ้
เดี๋ยวเราค่อยเอาไปกินกันเนาะไปเดิน อุ๊ย อันนั้นน่ากินจัง
อะไร
บาร์บีคิว
ใช่เหรอแกจะกินจริงเหรอ
อุ๊ยรสด่วนก็น่ากิน
โอ้ยบาร์บีคิวเนื้อน่ากินว่ะชิ้นเบ้อเร่อเลยน้องซัน
เอาไหมเอาไหม
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย <laughs> อ่ะ
ร้านข้างๆกันอีกแล้วทุกคน อันนี้เป็นดักแด้ บาร์บีคิวเนื้อกับหมู อุ๊ยตัวอะไร
อะไรอ่ะ
แมงปอบ่
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเหรอ
ใครเขากินแมงปอกัน
เอ้า พี่เจมส์กินนะ แมงปอทอดคนอีสาน
ผมเห็นแมงปอปะบินไปบินมาเนี่ยเห็นปะ
<laughs>
ไอติมเผาด้านนี้เลยครับคุณพี่
เขาเผาเป็น
มีไดโนเสาร์ด้วย <laughs> นี่ทุกคนไอติมเผาร้านเมื่อกี้
ไดโนเสาร์พ่นไฟ
ขอลองกินเลยนะ
โอ้
เป็นมัชเมลโล่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เราเอามาเป็นอันนี้ทุกคนช็อกโกแลตชิพ
มา
อืม เขาจะแบบใช้ torch burn ใช่ไหม
ใช่
ใช้ torch ไดโนเสาร์
<laughs> ว้าว ซอสไดโนเสาร์เฮ้ยถ้าเกิดแกะแกะออกมาหมดมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
นุ่มมากเลยนะเด้งๆเลย
อดแล้วอดแหลก
จบแล้วปะเนี่ย
เออ
ห้าสิบเก้าบาทเขาเขากินอันนี้เลยได้ไหม
ได้ได้
ไหนๆก็ไม่มีคนแล้วเนาะ
เออไหนๆก็ไม่มีคนแล้ว
นี่ทุกคนอันนี้คือสตรอเบอรี่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สามสิบบาททุกคน
ใช
กระปุกใหญ่มากนี่ทุกคนเขากำลังจะทำอันนี้
่ โว้
นี
เฮ้
่
ย
คำซามิดาขอบคุณค่ะอะไรวะ
อิตาดากิมัส
อืมให้อารมณ์เกาหลีแต่ว่าเปรี้ยวจัง อืมนี่ทุกคนเป็นจิ้มจิ้ม
โอ้
อันนี้ให้อารมณ์เป็นอันนี้เลยเนาะที่เราเคยทำกินกันอะ
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะ
ใช่ใช่ อืมลูกเมื่อกี้หวาน
โอ้ยแทงคอ
<laughs> นี่ก่อนไปขออีกเมนูหนึ่งค่ะทุกคนอีเจเฝ้ามานานแล้ว อุ้ยน้ำจิ้มอร่อย
โอ้ยอร่อยกว่าไข่หมึกร้านมันนั้นนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เนี่ยให้ลองเป็นแบบซีฟู้ดที่กินในร้านทั่วไปทุกคน
ไหนไหนชิมหน่อย
แต่ว่าแซ่บ เนาะทั่วไปแต่ว่าแซ่บ
อืม โอ้น่ากินจังเลย
อืมนี่เมื่อกี้หัวเลยนะเนี่ยอู้อู้
อื
<laughs>
ม
เป็นพวงเลย
อะไรคำเดียวโดดๆเออเผ็ดจริง
แต่ว่าน้ำจิ้มเผ็ดนะ แต่ว่าแซ่บอร่อยมาก
อืม อู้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 
เขาว่าปิวได้แล้วน่ะหยิบให้หน่อย
อ่าหยิบหยิบ ปึ๊บ เสียบ <laughs> มันเป็นมุกเลยว่ะเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยปิวแล้วปิวแล้วอันนี้เนี่ยเป็นไมโลภูเขาไฟค่ะทุกคนเขาจะมีเป็นแก้ววิงวิงวิงด้วยนะ
เสียบ ก็จะเป็นแบบนั้นเจ็ดสิบบาทเป็นถังใหญ่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นถังอย่างเงี้ยนะทุกคน
เอาแค่นี้ก็พอนะ
เออไม่
ให้อีเจเสียบได้ไหม
เสียบ มับเข้าให้
ไปต่อกันค่ะ
<laughs> ได้อะไรกินอีกแล้วครับ
อันนี้มันเกียวทุกคนอันนี้เขาโรยเป็นผงชีสมาเดี๋ยวค่อยไปจิบหยิบกินเนาะ
โอ้ยชมพูทั้งอีเจทั้งหน้าคนเลยเนี่ยแล้วรสชาติไมโลเป็นไงบ้าง เป็นไง
อร่อยมากมันคือไมโลที่โคตรเข้มข้นแล้วแบบอร่อยมากภูเขาไฟที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะปิวหมดแล้ว ทุกคนดูนี่ดิปล่อยอีเจกับธรรมชาติ มาเรามากินอันนี้ดีกว่าอันนี้เนี่ยเป็นมันเกลียวค่ะทุกคนนี่
โอ้ โอ้โหโอ้โหเสียงกรอบ
อู้ อืม
โอ้โหโห ดูกินโคตรลำบากเลย
ต้องหยิบกินใช่ไหมล่ะ
เออเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะทุกคน
แต่ว่าเขาฉีดแอลกอฮอล์เนาะ
แกต้องฉีดเอ้ย แกต้องฉีดแอลกอฮอล์ใส่นี่ไง
ฆ่าเชื้อเหรอ
ใช่ต้องฆ่าเชื้อบนไอ้นี่
มันอาหาร <laughs> เขาว่าตาย
ไวรัสตาย
<laughs> เขาเนี่ยแหละตาย
บรรจงว่ะบรรจง
<laughs> ถ่ายเลยเหรอ
เออ
พยายามมานาน
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs> อันนี้เป็นดักแด้ที่ซื้อมาเมื่อกี้
ต้องกินทีเดียวหมดเลยนะ
รูดเลยเหรอ
เออรูดเลย อ้าโอ้ยเป็นไงไง
อืมอุ้ยมีพริกด้วยเหรอ
อ้าวเขาพริกมาทำไมอ่ะ
เหมือนกับว่าเขาทอดพริกไปด้วยเหรอ
เอามาแกล้มให้น้องซันแกล้มกิน
จริงเหรอมันเผ็ดปะ
ใช่ลองชิมดูดิ
ไม่มีรสชาติเลย เริ่มแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่อ้าวกินแล้วเหรออันนี้เป็นอะไร
อ่าบาร์บีคิวหมู
บาร์บีคิวหมูใช่ไหมไหนลองรีวิวหน่อย
อ่าเลยให้ดู อืม
เป็นยังไงบ้าง
รสชาติดีแต่เสียดายอย่างเดียวไม่มีซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริก
เขาไม่ได้ราดซอสมาเหรอ
ใช่มันเลยดูแบบจืดๆอืม
จืดๆเหรอ แล้วเป็นแบบซอสบาร์บีคิวปะหรือว่าไม่มีเลย
ใช่ใช่ ซอสบาร์บีคิว
อ๋ออันนี้เป็นขนมไทยทุกคนห้าบาทแปดบาทสิบบาทมีหลายราคามาก
ไหนครับไหนครับดูหน่อย โอ้ดูดิ
อันนี้เป็นอาลัวทุกคน
มีลูกชุบด้วยนะเขาเห็นน่ะจริงด้วยเอาลูกชุบจริงด้วยวะ
ลูกชุบเห็ด
โอ
เขาเพิ่งเคยเห็นน่ารักอ่ะ
้ เฮ้ยนี่เห็ดจริงๆเลยเนี่ยสวยมาก
เขาไปหยิบมาทุกคน
โอ้
อันนี้เป็นขนมชั้นอันนี้เป็นบ้าบินอันนี้เนี่ยเป็น น่าจะเป็นจ่ามงกุฎทองเอกเสน่ห์จันทร์สักอย่างหนึ่งมันวางรวมกันอยู่ขนมน้ำดอกไม้กี่บาทไม่รู้แต่ว่าน้องน่ารักมากทุกคน
<laughs> โอ้
ซื้อไข่ปลาหมึกอีกครั้งหนึ่ง แต่ร้านนี้น่ากินกว่ามาก
เออ
น้ำจิ้มผมปั้นใหม่ทุกวันครับอร่อยมากครับผม
อ๋อ
น้ำจิ้มเราไม่มีของค้างแน่นอนครับ
พอแล้ว
จ้า ไม่อร่อยไม่คิดเงินครับ
อืม ไม่อร่อยไปก่อนเลยได้ไหมครับ <laughs> นี่ดูตอนกลางคืนนะตายตาย
อุ้ยร้อน
อะไรอะไร
อันนี้เป็นผักขมอบชีสกับลาซานญ่าซอสเนื้อทุกคนถ้วยน้องเขาน่ารักมากมีความเป็นลายบัวมอมอด้วย
เออว่ะจริงด้วย
แล้วก็มีอันนี้
อันไหนอันไหน
เขาไปซื้อมาเมื่อกี้เลยเป็นขนมบ้าบินเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไหมทุกคน
อืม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 
ตอนนี้แอปธนาคารคือล่มแล้วแบบคนเยอะมากจริงๆเดี๋ยวเราเอานี้ไปกินที่บ้านเนาะ
ยิ่งเย็นยิ่งล่ม ได้ได้
วันนี้คือของกินจุกมากทุกคน
จริง
นี่ทุกคนเขาว่านี้เขายอมตายดีกว่า
ๆของแกจะแกะยังไงล่ะเนี่ยโอ้
ทั้งหัวใจไหม
เอารูปหัวใจไปลองแกะเล่นดิ
จริงๆสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมน่าจะง่ายเนาะเขาอยากกินอ่ะเป็นฟองดูผลไม้
อันนั้นอะไร โอ้เอาดิเอาดิเอาด้วยอันนึง
เอาผลไม้อะไร
เอากล้วยดีกว่ากล้วยสตรอเบอรี่กินเยอะแล้ว
เอากล้วยอันนึงค่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วทุกคนแต่ว่าเห็นแสงมันสวยก็เลยมายืนกินกันก่อน สภาพทุกคน
โอ้ยดูดิดูดิโอ้ยดูกล้วยดิ ไหนชิมดิโอ้โห
โอ้อุ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ย
อืม
หวานอร่อยมาก อืม
ช็อกโกแลตก็กำลังดีเลยนะเว้ย
อุ้ย อร่อยนะ
เออ
ทำเป็นเล่นไปติดฟันไหม
เรียบร้อย โหตกกระปรกมากเลย
นี่ค่ะทุกคนเรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะทุกคนรถติดมากเกษตรแฟร์นี่เรามากินย้อมใจกันขุดลงไปก็คือเจอผักโขมนะทุกคน
เป็นครีมผักโขมอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่ อืม นี่ อืมถือว่าอร่อยเลยนี่ทุกคนอันนี้เราแกะใส่จานนะทุกคนจานนี้ก็ซื้อมาจากเกษตรแฟร์เหมือนกัน
โอ้ โอ้อันนี้ใช่ไหม
เป็นจานไม้ใช่
โอ้อันนี้คือยำสามกล่องร้อยใช่ปะ
ใช่ จริงๆแล้วแซลมอนเนี่ยมันเป็นดองซีอิ๊วแต่ว่ามันหก <laughs> ซีอิ๊วมันหกหมดเลยก็เลยเอามาใส่เป็นอันนี้ละกันตามราคาเลยนะทุกคน
ใช่คุณภาพตามราคา
มี ใช่มีกุ้งห้าตัวนะคะแซลมอนเนี่ยจะเป็นเนื้อบราวน์ทุกคนจุ่ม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  อุ้ยก็ดีอยู่นะไม่แย่เลยทุกคนเค็มๆดองซีอิ๊วมาอร่อยมากอันนี้เป็นการคอมโบของมนุษยชาติเรา โอ้ อืมเพิ่ม texture ขอลองกินกุ้งเลย อืมกุ้งก็ดีนะถือว่าโอเคเลย
อืมเป็นไงครับ
อืมเต็มสิบ
ให้
สอง
ทำไมอะปลาหมึกไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าพี่น้องลองกินดูไม่อาจจะเป็นชิ้นที่เขาโดนหรือเปล่า
โอ้
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ปลาหมึกเหลวเลยอ่ะ
ใช่เจ้าปลาหมึกคืออันนี้เป็นชิ้นเว้ยแต่กัดเข้าไปแล้วแบบเบะ <laughs> แต่แซลมอนดีอยู่นะ
เออ ดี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 แซลมอนดีน้ำยำเด็ดอร่อยอยู่
ใช่ใช่ ต้องบอกว่าสามสิบเก้าบาทเนาะ
ใช่ตามราคา
อืมอันนี้ดี มาค่ะทุกคนเรามากินของหวานกันดีกว่าจะบอกว่าอันนี้คือบ้าบิ่นน้องซันชอบกินมาก
ว้าว
<laughs> มะพร้าวเป็นชิ้นเลยอะ
โอ้ดูนุ่มมากเลย
ดู ถ้ากินตอนแบบร้อนๆน่าจะอร่อยเลยนะมีความนุ่มหอมมะพร้าวมาก
โอ้โห
อืม ถือว่าอร่อย
โอ
อัน้นี้เป็นขนมหวานเหมือนกันขอกินเห็ดเลยไม่เคยเห็นใครทำเห็ดเลยนะ
อุ้ย สวยมาก
จริงทุกคนมันมีความแบบเป็น layer สีน้ำตาลด้วยอ่ะ
โอ้โห
อืมนุ่ม
จริงดิ
พี่ตังอร่อยมาก
เออจริงดิ
อืม
เขาขอกินอันนั้นที่เหลือเลยได้ไหมล่ะ
กินได้เลย มีความหอมหวานแบบเหมือนกลิ่นขนมไทยน้ำอบอะไรอย่างนั้นด้วยนะ
เฮ้ย
เขาไม่เคยกินลูกชุบไหนที่มันนุ่มขนาดนี้มาก่อน
texture แบบว่าแบบเนียนนุ่มละลายเหมือนละลายในปากเลยฟรึบ
ใช่มันเนียนมันเนียน ใช่ใครไปแนะนำให้ซื้อเลยทุกคน
เออ
อยู่โซนไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพราะเดินแล้วหลงอันนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นขนมชั้น อืมนุ่มเนียนมาก
โห
มีความเป็นมะลิมากเลยนะเป็นกลิ่นมะลิแล้วก็กลิ่นกะทิแบบหอมๆขนมไทยเลยอ่ะ
ร้านนี้ทำหอมมากเลยมันไม่เหมือนกับที่เราไปซื้อกินตามตลาดนัดอะ
ใช่ใช่ที่เป็นแบบใบเตยเนาะ
เขาอยากลองกินขนมน้ำดอกไม้นั่นจังเลยเขาบอกเป็นขนมที่หากินยากด้วยนะ
ขนมน้ำดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ เหมือนฐานขนมครกเอ้ยขนมถ้วยแบบแข็งแต่หอมคือทุกอันเหมือนมันลอยมะลิมาหมดอะ
อืม ใช่ทุกคนมันมีกลิ่นมะลิสูงมาก
อืมทุกอันมีกลิ่นมะลิหมดเลยปัว
ดูดิ เป็นอาลัวนิ่มๆด้วยอ่ะ
โอ้เป็นเป็นอร่อยดอกไม้เหรอ
ใช่ใช่ อาลัวเป็นยังไงวะ
แข็งแข็ง
ใช่ไหม
เป็นไง
อืมให้กินลอง
เลือดเท่
<laughs> ถือว่าดีเลยทุกคนใครไปต้องไปลองดูนะ
มื้อนี้ต้องลองทุกคน
ไปค่ะทุกคนตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอีเจถือว่าวันนี้นะคะทุกคนเราก็ไปกินแหลกแดกยับกับงานเกษตรแฟร์ปีสองห้าหกห้าค่ะ
นี
นี่
่
ของกินคือเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็อยากจะบอกว่าใครไปนะคะก็ระมัดระวังตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคนซันเนี่ยไม่อยู่ถึงตอนเย็นเพราะว่าไม่ไหวคนเยอะมากจริงๆประมาณนี้นะคะทุกคนก็
ใช่ อืม คนเยอะมาก อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายอีเจชอบไหม
ชอบ
ชอบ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 บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ
มง